ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมกับคุณชนิดาภาเคยได้ยินเพลงนี้นะฮะอยากกินหมูกระทะ
โอ้โฮ อยากกินมาก
อยากกินหมูกระทะตอนนี้สถานการณ์แบบนี้หมูกระทะเขาบอกว่ามันเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ในสถานการณ์แบบนี้เราไม่สามารถนั่งกินในร้านได้ครับท่านผู้ชมครับน่าจะคิดเห็นเหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งมีร้านหมูกระทะที่เขาได้มีการจัดการบริหารจัดการปรับกลยุทธ์ให้อยู่รอดในช่วงโควิด สิบเก้า
อืม
ขายหมูกระทะรวมเครื่องดื่มพร้อมให้ยืมทั้งโต๊ะและเก้าอี้
โอ้โฮ
ในอดีตเราจะเคยเห็นให้ยืมเตา
ให้เอาแค่เตาไป
เตาเตากระทะอันนั้นก็เต็มที่แล้วนะ
อา อา
ล่าสุดให้ยืมทั้งโต๊ะและเก้าอี้ยกแบบนี้เลยท่านผู้ชมฮะส่งถึงบ้าน
เอ่อยกชุดไปเลย <laughs> ค่ะ
แบบพร้อมทาน
อืม
นี่ถ้าเพิ่มเด็กเสิร์ฟไปด้วยอีกหนึ่งคนนี่แบบโอ้โหครบถ้วนเลยนะ
<laughs> ค่ะ
บริเวณใกล้ตลาดทางเข้ามทสนะฮะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีประตูหนึ่งพบร้านหอมหวนหมูกระทะตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบเก้า หมู่ หก ตำบลสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
อา
จัดโปรโมชั่นสู้โควิด สิบเก้า ดึงดูดลูกค้านะฮะโดยขายหมูกระทะแบบ Delivery ส่งถึงบ้าน สองแถมหนึ่ง พร้อมทั้งเครื่องดื่มนะฮะตามที่ผมได้เล่าให้ฟังเลยฮะให้ยืมทั้งเตาพร้อมอุปกรณ์ในการรับประทานมีทั้งจานตะเกียบถ้วยช้อนส้อมครบนะฮะจุดขายอยู่ที่เจ้าของใจดีนะฮะเขาเพิ่มให้อีกก็คือโต๊ะเก้าอี้
ค่ะ
ยกขึ้นรถกระบะส่งถึงบ้านกันไปเลยทีเดียวครับ
โอ้โฮ ผู้สื่อข่าวเห็นความคิดแบบนี้ค่ะ ต้องไปคุยกับเขาหน่อยเจ้าของร้านเป็นใคร
อืม
ไปเจอกับนายจักกฤษพุ่มดอกไม้อายุ ยี่สิบแปด ปีเองค่ะ เป็นเจ้าของร้านหอมหวนหมูกระทะ ก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยจบปริญญาตรี หลักสูตรวิศวกรรมยานยนต์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลจากมทส
<coughs> ครับ
แล้วมีเงินเก็บอยู่ สี่แสน บาท ก็เลยนำมาลงทุนเปิดร้านหมูกระทะ เพราะว่ามทสเนี่ยร้านหมูกระทะจะเป็นที่นิยมอย่างมากนักศึกษาชอบไปนั่งกินกันนะคะ
อืม ใช่ครับ อืม
แล้วก็ทีนี้พอมาลงทุนเปิดร้านหมูกระทะก็ไปเปิดอยู่ที่ด้านหน้าประตูหนึ่งมทส
ครับ
เปิดมา เอ่อ เมื่อห้าปีก่อนเนี่ย เขาใช้ชื่อร้านว่าหมูกระทะหอมหวน แล้วก็ปรากฏว่าประสบผลสำเร็จ
อืม
ลูกค้าก็ติดใจในรสชาติมาอุดหนุนกันอย่างต่อเนื่องเลย
ห้าปีมาแล้วนะฮะจนกระทั่งปีที่แล้วครับท่านผู้ชมครับร้านหอมหวนเนี่ยหมูกระทะหอมหวนเขาก็ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ยอดขายเนี่ยตกลงเป็นอย่างมากวันละ หนึ่งหมื่น บาทนั่นคือยอดขายที่ขายได้นะฮะ
ค่ะ
ปกติเลยวันละหมื่นยืนพื้น
อืม
วันนี้นะฮะก่อนที่จะมีการล็อกดาวน์เนี่ยขายได้เหลือเพียงวันละ สองพัน บาท
ค่ะ
ทางเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็พยายามประคับประคองธุรกิจให้อยู่รอดแม้ร้านของตนนะฮะจะมีโปรโมชั่นจำหน่ายหมูกระทะสองแถมหนึ่งมาโดยตลอดแต่ก็ยังไม่สามารถกระตุ้นยอดขายขึ้นมาได้และเข้าใจดีว่าทุกร้านได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ของโรคระบาดนี้เช่นกันฮะ
ค่ะ ทีนี้ค่ะทางสบคก็มีการแถลงผลการประชุมมีมติเห็นชอบให้ปรับจังหวัดนครราชสีมาเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม ห้ามนั่งทานอาหารในร้าน และให้ปิดร้านตอน สองทุ่ม ในวันที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมา เขาก็เลยต้องปรับตัวตามยุคตามสมัยตามในช่วงโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะ นั่งคิดนะคะว่าจะปรับกลยุทธ์ในการขายยังไงเพื่อความดูอยู่รอดแล้วก็ดึงดูดใจลูกค้า
อืม
ก็เลยมานึกว่าอะถ้าอย่างนั้นทำอย่างนี้เลย ขายหมูกระทะแบบสองแถมหนึ่งมีปกติอยู่แล้ว
<chuckles>
เขามีเป็นพื้นๆอยู่แล้ว
ครับ
มีเตามีกระทะส่งไปถึงบ้านอันนี้มีปกติอยู่แล้ว
อา
สร้างจุดเด่นขึ้นมาเลยค่ะ เอาโต๊ะเอาเก้าอี้ไปพร้อมเลย เอาจานเอาแก้วน้ำไปด้วยเลย
อืม อืม
น้ำอัดลมอีกต่างหากชุดเตากระทะกาน้ำซุปเอาไปให้หมดเลยค่ะให้ยืมไปหมดเลยค่ะ
ครับ อืม
ให้บริการถึงที่ด้วย คิดราคา สี่เก้าเก้า อ่าเอาไปเลยโปรสี่เก้าเก้า
โอ้โฮสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ค่ะ
ให้แบงค์ห้าร้อยมีตังค์ทอนนะท่านผู้ชมฮะ เนี่ยอย่างที่ผมบอกมีบริการจุดเตาให้ถึงที่ด้วยนะ
<laughs> บาทหนึ่ง ค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่าจะจุดเตาไม่ได้นะฮะ
หรือถ้าลูกค้าอยากให้ทิปก็ได้
อา เพิ่มเติมก็ว่ากันไป
เขายกให้ไปขนาดนี้ แต่ทีนี้สงสัยในเรื่องของจานชามค่ะ
อืม อา ไม่ต้องกังวลฮะ เขาบอกว่าเรื่องจานชามเนี่ยหลายคนบอกว่าเอาโต๊ะเก้าอี้มาฉันต้องล้างต้องเก็บเองไหม
อ่า
ทานเสร็จอยู่เฉยๆเลยฮะ ลูกค้าทานเสร็จแล้วไม่ต้องล้าง เดี๋ยวทางร้านจะขับรถมาหาเก็บอุปกรณ์ทั้งหมดกลับไปให้
อ่ะ โอ้โห
อา
ดีจังเลย
สะดวกมาก อย่างที่ผมบอกไงเนี่ยถ้ามีเด็กเสิร์ฟแถมไปด้วยอีกสักหนึ่งคนนะโอ้
<laughs>
ผมบอกเลยว่า
ปกติแล้วเวลาที่เราทานหมูกระทะอะไรกันอยู่ที่บ้านเนี่ยเราจะขี้เกียจล้างมากเลย
อืมอืม โอ้ มันล้างยากไง
เตาล้างยากเหลือเกิน
อา
จานชาม ตะกงตะเกียบช้อนส้อมอีก โอ้โห เยอะแยะเต็มไปหมด
นี่ไม่ต้องล้างนะฮะ เนี่ยฮะเขายกไปให้แบบนี้เตาถ่านเนี่ยเดี๋ยวเขาไปเขาไปจุดให้ จุดเสร็จเขากลับมาคุณทานเสร็จแล้วคุณรอแจ้งเขาเดี๋ยวเขามารับนะฮะ
อ่ะ ค่ะ อืม
บริการส่งที่ไหนบ้าง นี่คือคำถามสำคัญ เพราะหลายคนบอกอุ๊ยอยากทานมากพอฟังแบบนี้
ค่ะ
บริการส่งในเขตมทสหรือบริเวณใกล้เคียงนะฮะ นอกเขตส่งไหมส่งครับ แต่อาจมีค่าส่งตามระยะทาง
อ๋อ
ซึ่งพอทำแบบนี้แล้วปรากฏว่าได้รับผลตอบรับเป็นที่น่าพอใจ ยอดขายนะท่านผู้ชมฮะ ตอนที่มีโควิดเนี่ยขายได้ สองพัน นะฮะ พอปิดในเรื่องล็อกดาวน์เนี่ยก็เกิดผลกระทบหนักกว่า สองพัน อีก
ค่ะ
กลายเป็นว่าตอนนี้ยอดขายพุ่งถึงวันละ หนึ่งหมื่น บาทเหมือนเดิมแล้วนะฮะ
อืม
หรือเกือบเท่ายอดขายเดิมก่อนเกิดสถานการณ์โรคระบาดด้วยซ้ำไป
ค่ะ
โดยทางเจ้าของร้านก็บอกว่าตนมีลูกน้องต้องดูแลอีกหลายชีวิต
อา
ตนก็ยังไม่รู้ชะตากรรมว่าต่อไปจะเป็นเช่น ต่อไปจะเป็นเช่นไร โรคระบาดนี้จะอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหน
ค่ะ
ก็พยายามหาวิธีการประคับประคองให้ร้านอยู่รอด เพื่อทุกคนมีรายได้ในการเลี้ยงดูครอบครัวต่อไป อ่ะ เรามาฟังเสียงเจ้าของร้านคุณจักรกิจพุ่งดอกไม้กันดูหน่อยฮะ
ก็ดึงดูดลูกค้าครับพี่ ก็อยากอยากอยากให้ลูกค้าเขาเขาสนใจแล้วก็อยากอยู่รอดด้วย เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้ก็ก็ก็ค่อนข้างแย่ครับ ก็เลยก็เลยคิดคิดมาว่าแบบนี้น่าลูกค้าเขาน่าจะสนใจครับ ก็ จะเป็นจัดจัดจัดแบบโต๊ะครับ จัดโต๊ะชุดโต๊ะชุดเก้าอี้ครับมีจานมีถ้วยพร้อมทานเหมือนที่ร้าน เหมือนที่ร้านเด๊ะๆเลยครับ ก็ไม่กินเสร็จไม่ต้องล้างเดี๋ยวผมผมไปเก็บตามไปเก็บเองครับ ในราคาแค่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีชุดใหญ่สองชุดครับเนื้อย่างชุดใหญ่สองชุดแล้วสองแถมหนึ่งนะครับจะได้เป็นชุดใหญ่ทั้งหมดสามชุด มีน้ำโค้กน้ำเปล่าน้ำแข็งมีแก้วให้ครับ ก็มีพวกผักพวกอะไรถาดผักถาดน้ำเอ่อกาน้ำซุป เตาถ่านให้ทุกอย่างครับ เอ่อยอดขายตก หวบเลยครับพี่ ตกอ่าห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับอ่าวันแรกที่ขายก็ ขายดีมากครับลูกค้าตอบรับดีมากครับ
วิ่ง วิ่งส่งประมาณกี่เที่ยวครับวันหนึ่ง
วันหนึ่งถ้าอย่างเป็นชุดชุดพร้อมโต๊ะก็ สี่ห้าเที่ยวนะครับ
อ่า
ถ้าถ้าถ้าส่งปกติมีเตามีเนื้อย่าง ก็ สี่ห้าเที่ยวเหมือนกันครับรวมๆก็ประมาณสิบเที่ยว
อ่ะอย่างที่บอกไปถ้าเกิดว่าจะเอาครบเซตมีทั้งโต๊ะเก้าอี้จานชามถ้วยตะกงตะเกียบช้อนส้อมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ชุดสี่เก้าเก้าเครื่องดื่มพร้อม
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดขายเป็นราคาทั่วไปเนี่ยไม่เอาโต๊ะหรอกที่บ้านก็มีแล้วจะเอามาทำไมเอาไปไว้ให้ลูกค้าคนอื่นเถอะอะไรอย่างเงี้ย
อืมนั่งพื้นก็ได้อะไรอย่างงี้ อืม
ถ้ากินบนโต๊ะมันไม่ได้อรรถรสเหมือนกันนั่งกินที่พื้นกันกับครอบครัว
อ้อ
อ่าก็ซื้อไปเป็นแบบสองแถมหนึ่งมีทั้งชุดใหญ่ค่ะชุดละสองร้อยนะคะ
ครับ
สองแถมหนึ่งเหมือนกันหรือจะเป็นชุดเล็กสองแถมหนึ่งเหมือนกันชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะร้านเปิดตั้งแต่บ่ายสามเป็นต้นไปนะคะแล้วก็เขาบอกว่าพยายามจะปิดร้านก่อนสองทุ่มเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะสั่งเนี่ยสั่งตั้งแต่
อืม อืม
สามสี่ โมงเย็นเลยค่ะ
อืม
อ่าเพราะกว่าร้านเขาจะไปส่งให้อีกกว่าจะได้เตรียมกันอีกนะคะเพราะว่าร้านเองเขาก็อยากปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดด้วยโทรไปสั่งกันได้ค่ะที่หมายเลขศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า สามค่ะศูนย์เก้า
ครับ
สาม หนึ่ง สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า สามร้านหอมหวนหมูกระทะค่ะ
ท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับ ที่ผมกับคุณชนิดาภารู้สึกบิ้วกันเต็มที่เพราะเราสองคนอยากกินหมูกระทะ
อ่ะ เรื่องของกินเนี่ยเต็มที่ตลอดค่ะ
<chuckles>
<laughs>